เสียงเล่นไม่ได้
จะหอมแก้มให้เธอดู
อย่าเสียง
มาขอ
เฮ้ย
โอ้ย
สุดท้าย
ให้กูอยู่กับผีแก โอ้ยกูกะละกับผีแล้วเด้อ
เฮ้ย
ครับ
มาทำอะไรที่บ้านกูเนี่ย
ผมมาหาแม่คอย
โอ้ดีว่ะช่วงที่กูไม่อยู่มึงมาดูแลแม่เดี๋ยวกูนี่พามนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้ไปไหว้แม่หน่อย
ครับ คือไหว้ได้นะพี่แต่ผมมีเรื่องจะบอก
แม่กูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างในครับ
โถไอ้ต้นตีนเลย
ไอ้เติ้ล
ไปห่วงซะแล้ว
เอางี้
นี่หลานน้องขวัญ
ไม่ใช่อ่ะ
ไปห่วงซะแล้ว
มึงมานี่
เติ้ลมึงเนี่ยไอ้จังไรที่สาวๆของมึงที่เทาๆดักๆของกูเนาะ
เอาโอเคตรงนี้เรา มึงเปิดกูเปิดอ่ะ
ไม่ใช่ มึงลองบอกดิมึงไปถามเขาว่า
ฮะ ถามว่า
เออมึงถามเขาอ่ะ
ที่หลังโรงอ่ะ
เออ
ก็กินกันเช้าบอกว่าตอนน้องเขาเล่นอยู่กับนี่อ่างทอง
มองหน้าเขาด้วยมองหน้าเขาด้วย
แล้วถามว่ามีแฟนหรือยัง
เออน้องเขาก็เลยตอบมาแบบใส่ซื่อว่า
มีแล้ว
มีแฟนเหรอ
มีผัวแล้ว
อ้าว
อีเหี้ยกูอยากตายวะ
เออเติ้ลเอ้ยอกหักดีกว่ารักไม่เป็น
ไปเล่นคณะพี่ไหม
เอาอีกแล้ว
เอาแยะ
นี่ก็ดึงไปทั่วเลยนะเจอใครก็ดึง
ไม่เราต้องหาศิลปินดีๆไปเข้างานจะได้ไปเป็นเพื่อนน้องขวัญ
เป็นไร
เติ้ลเพราะอย่างนี้หรือเปล่าอี2-3 งานที่แล้วโทรตามกูดูไลฟ์สดจังเลยเพราะอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้นี่แหละ
อ๋อหนูเล่นที่นี่ดีแล้วลูก
ไอ้ทางนู้นก็ทะเลาะกันเนาะไอ้ทางนี้พระหลับแล้ว
รับมาเลยพากินปานาเยอะพูด
ก่อนที่พี่จะเข้าไปหาแม่พี่พี่ฟังผมนะครับพี่ทำใจดีๆพี่เข้าไป ทำใจดีๆเชิญครับ
ได้ พูดจาแปลกๆเป็นอะไรวะ
มึงไม่ต้องสมบทบาทขนาดนั้นก็ได้ป่าวะ
แม่กูอยู่ไหน
ขั้นบนครับ
ไหว้พระก่อนสิโยม
โอ้โห
หวัดดีโย
หลวงพ่ออะไรเขาไหว้
เขามีแต่โยมไหว้พระ
เราต้องไหว้เขาเขาเป็นเจ้าภาพ
พี่ แม่พี่เจอพระ ไหว้ต้องนมัสเต
นมัสการ
นมัสการไหว้พระ
พระมาทำอะไรที่บ้านเนี่ยฮะ
โอ้ ไอ้ห่านี่พิษด้าน
ไอ้คุณแม่กูอยู่ไหน
ด้านบนครับ
คนมาเต็มบ้านทำไมมันนอนแบบนี้ แม่ แม่
ข้ามใจนะ
นั่นอะไรนั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไร เสียงใครเสียงของบ้านบา
อะไรล่ะ
อ้าว
ยังไม่เลิกเลย
โอ้
จัด
พระนะโยม
เราบอกว่ารอบแรกถวายพระนี่เหรอ
ก็เรียกสวดหมู่โยม
ใครให้หลวงพ่อเหมาวะ
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ มึงลองเลิกทำไม
กูไม่อยากเล่นแล้วกูอยากตาย
มึงอยากตายเพราะว่าเขาเลิกดึกเหรอ
อีนุ่นมีผัว
นี่มันมีอยู่คนที่ว่างไม่มีผัว
ใครวะ
ศพศพกูนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
กูเมื่อกี้กูเช็คขึ้นมาบนโลงกูเช็คหมดแล้ว
เช็คทำไม
ไม่มีผัวจริง
ใช่ไหม
แต่มีกลิ่น
เอ้า
โอ้โหไอเวน
แต่พูดถึงเล่นที่นี่คนก็ดีนะ
ดี
เลิกดึกก็ยังนั่งชมกันใครอยากให้เลิกสว่างก็เสียงปรบมือหน่อย
ใช่ โอ้
โอ้โห ไอเวนเสียใจว้าว
นั่นอะไรนั่นอะไร
แม่คน
ไอ้เติ้ลดีๆ
ฮะ
จะได้รีบเล่นรีบเลิกมือก็ขัดกูอยู่เนี่ย
อ่ะนี่รีบเล่นดิ
แม่คนไหนว่างๆก็ไปนั่งเก้าอี้ไอ้ตัว40ดึงกันได้มันเหงาแล้วเนี่ย
นั่งเลยครับ เก้าอี้เราเปิดฟรีแล้วครับ
ปีแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้น
เดี๋ยว แม่มึงตายมึงยิ้มทำไมอ่ะ แม่มึงตาย
เออเขารู้ว่ากูเสียใจแล้ว
3 2 1 action
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะน้ำค้างไปมีผัวในเมืองหลวง แม่คอยให้ฉันไปตาม ฉันไปตามมันกลับมาแล้ว แต่ไม่ได้ตัวมันกลับมา ได้แต่เพียงคำพูดที่บอกว่ามันไม่มีพ่อ มันไม่มีแม่ยายคล้อยจะเป็นจะตายก็ช่างหัวมัน ฉันเอาคำพูดคำนี้มาบอกแม่คล้อย แม่คล้อยแกฟังและแกทนไม่ได้ เลยขาดใจ เพราะคำพูดน้ำค้างนะพี่
กูเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง แม่กูตายไปแล้ว กูไม่สามารถจะเอาชีวิตของแม่กูกลับคืนมาได้
ครับพี่
คนที่มันอยู่มันก็ต้องสู้ต่อไป
ครับ
กูฝากมึงด้วยนะ งานนี้ใครจะเข้ามากราบศพแม่กู กูยินดีทุกคน แต่ถ้าอีค้างมันกลับมา มึงไล่มันไป
ได้ครับ
ใจเย็นนะ นี่ก็ไม่พูดนะจ้าค
พี่คุณ เดี๋ยว
จัก
เดี๋ยวพอเผายายคอย3 โมงปุ๊บ4 โมงรดน้ำสัง
เฮ้ยอีควรทำไมมึงก็อยากมีผัวจังวะ
มันไปหิวไปโหยกันไหน
ตามคำสัญญาไง
ดีโยมดีเหมือนกันอาตมาจะได้มีงานสองเด้ง
โอ้ยอยากซ้ำอยากซ้
เขายัง เขายังปาดน้ำตากันไม่แห้งเลยยักมีผัวจังมึงเนี่ย
เออแหมพูดภาษานี่
เออ กูเป็นเขยโคราชมาก่อน
มึงหิวหมาก
อ๋อ เหรอ
เออ กูเป็นเขยเมืองชลเพราะมึงนี่แหละ
ต้องมาพูดไม่รู้ไม่ชี้
อะไรก็ได้กูอยู่ลูกอ่างทองเว้ย
มึงมอง อย่าบอกนะ มึงรักสาวลูกอ่างทอง
กูรักสมยศลูกอ่างทอง
โอ้โหแกตายแล้ว
ตายแล้ว
เอางี้หน้าที่มึงอะไปรับแขก
ต้องมาสั่ง
ไปเลย
ยุ่ง
รับแขกรับแขกทำยังไงรับแขกที่เคยสอนรับแขก
สวัสดี
ไม่ใช่
สลามมาลากูล
ไม่ใช่คางคูใบไอ้บ้า
ไอ้ฮานี่เดี๋ยวก็ลืมลำกัน
สวัสดีค่ะเดี๋ยวนั่งรอด้านในก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสักพักจะรดน้ำศพนะคะเดี๋ยวให้เด็กเอาน้ำมาเสิร์ฟให้นะคะ
คุยคนเดียวแล้ว
สวัสดีนะคะเดี๋ยวเชิญด้านในก่อนนะคะ
มืออาชีพว่ะ
แกอายุสั้นเนาะ แกตอมใจนะจ๊ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญด้านในเลยนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะเชิญด้านในนะจ๊ะเดี๋ยวรอน้ำเสิร์ฟ
สมควร น้ำค้างไง ฮะ ใช่ น้ำค้างไง
น้ำค้างเหรอ ไม่ตายตายตายแล้ว ไงแล้วได้ข่าวว่าเป็นคุณนายที่กรุงเทพน่ะทำไมกลับมาแบบนี้ล่ะนี่เสื้อผ้าอะไร นี่ผ้าถุงอะไรผ้าคีริ้วบ้านฉันสะอาดกว่าเลยเดี๋ยวก่อนนะจะกลับมาทุ่งลุยลายเหรออ๋อ จะกลับมาแย่งพี่ขุนใช่ไหมรู้ว่าฉันกับพี่ขุนจะแต่งงานกันใช่ไหมคะมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยอีคนอักตันอยู่มาทุ่งลุยลายเนี่ยไม่ต้อนรับคนอย่างมึงหรอกขวางไว้เลยนะ
เสียงอะไรวะ
มึงคอยดูเถอะวันข้างหน้าเดี๋ยวกูแต่งงานกับพี่ขุนมึงอย่ามาเป็นก้างขวางคอกูมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยมึงไป ไปเลย
ไปดู
ยังจะไม่ห้ามกูอีก
กูกำลังจะมาด่าซ้ำไปเลยเดี๋ยวเสียงแหบไม่มีเล่นลิเกได้
พี่ควย
มึงพูดอะไร มึงพูดอะไรใหม่สิ
พี่ควย
อย่ามาจับควย
เอาแขนควย
ควยดูตลอด ว่าค้างทำอะไร
นี่
ชั่ว
มั่ว
เลว
พี่
อย่าจับควย
แขนควย
ฉันผิดไปแล้วนะ
ไปไหนก็ไปเลย
พี่ควย
ไม่ต้อง ผู้หญิงใจร้ายฉันไม่ชอบ
แม่
อ้าวไอ้ห่านี่แย่งศพเอาอีก
ไอ้เติ้ลหน้ามึงเริ่มเหมือนป่องเมนเข้าไปทุกวันแล้ว
ศพ
พี่ขุน
ค้าง ค้าง
ไอ้ขุน ไอ้ขุน มึงไปกอดกับเขาอีกแล้ว
พี่ขุน ฉันขอโทษนะ
โอ้
ฉันขอโทษนะพี่นะ
เออนั่นน่ะสิไปกอดเขาทำไมเนี่ย
แม่
นุ่งผ้าตาเปิ่นเดินตูดปากกลับมาแล้วหรือจ๊ะค้างจ้า
โอ้ยค้างจ๋าเหรอ
เออ
ค้างจ๋าเหรอ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
กลับมาก่อน
หลวงพ่อนิมนต์มาที่
เฮ้ยหลวงพ่อหนีว่ะ
ไวกว่าโยมอีกหลวงพ่อ
อีควร
ทำไม
โอ้ยอีชิบหายถีบไม่ให้ตั้งตัวเลย
ค้างจ๋าค้างจ๋า
เฮ้ยเฮ้ยมึงล็อกมันไว้หน่อยสิวะ
ช่วยหาอะไรสมควรแล้วมึงอ่ะ
ขนาดกูจะอุทานให้ เดี๋ยวเขาเรียกให้คุณพระช่วยต้องช่วยเขาก่อน
นุ่งผ้าตาเปิ่นเดินตูดปะ กลับมาแล้วหรือจ๊ะ ค้างจ้า
ค้างจ๋าค้างจ๋าเหรอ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 
อีควรมึงจะแต่งไหม
แต่ง
แต่งไหมถ้าแต่งอยู่เฉย
อยู่เฉยๆคนที่ไหนอยู่เฉยๆโอ้
เฉยๆก็ได้
แม่เคยเป็นคนสูงล้นราคา กลับมาหมดคุณค่า เคยคุ้น นี่เธอโดนน้ำกลั่นหรือโดนน้ำกรด ถึงกลับมา อย่างหมด สกุล จำคำพูดน้ำค้างได้ไหม ที่น้ำค้างพูดกับพี่ พี่เอาคำพูดน้ำค้างมาบอกแม่คล้อย แม่คอยรับไม่ได้
ทำไม
สิ้นใจตายเพราะคำพูดน้ำค้างแล้ว
ไม่ แม่ แม่
ค้าง
แม่ แม่
เอาเฮ้ย
เร็ว
โอ้ย โอ้ผวาไอ้นั่นก็ขยันอ้อนโอ้ย
มึงโดนเจ้าของหมูแน่
อีกครั้งอีกคึกกูนึกว่าใคร มึงอย่าเข้าใกล้ แม่กู นี่กลับบ้านนา มาหาดักหนู รถเก่งมึงอยู่ตรงไหน
ฉันขอโทษ
จดหมายมาบ้าง สตังค์สักบาทยังยืนคำขาดแม่ขอ แม่ป่วยไม่ให้ อย่าทำใจสักคอแม่ป่วยแม่ขอ มึงไม่ให้ ร้องไห้กลับมา หาแม่ มึงเลิกตอแหล เมื่อไร
ไป
โอ้ย โอ้ย
พี่อย่าไปทำอะไรพี่สงสารมันเถอะ
อย่าเข้ามานะ
ฉันขอโทษ เมื่อได้ฟังคำพี่คำเหมือ
อีเลวนะ
นถูกคมน้ำเข้าหู
ใจเย็นเด้อ
น้ำค้างมันอักกระตันอยู่ สมควร พวกหมูขับไล่
ไม่เป็นไรนะ
ถ้าพี่จะด่า ว่า ตี
ใจเย็นนะ
ขอเพียง ให้พี่ อภัย
ฝันไม่เถอะมึง
ขอโทษ
อย่าโกรธอย่าเกลียวจงเรียวแลคิดว่าศพนะคุณแม่
อะไรของมึง
ขอร้อ
หวานจริงๆเลยนะขอ
ง
น้อง
โอ้โหเอาหลวงพ่อไม่ต้องไปไหนดอกหลวงพ่อ
อีขวดอีจิ๊บหายจะถีบไปกูหนาเนี่ย
บอกให้อยู่เฉยๆไง
เฮ้ย มึงก็อยู่เฉยๆจะแต่งไหมเนี่ย อยู่มาก็นานนี่มันก็น้องก็อาจจะมีปกพองเพอภัย สี่เท้ายังพลาดนักปราชญ์ยังพลังก็อาจจะมีผวังผวา น้องเป็นคนเดินดินกินธรรมดา ก็อาจจะมี เวลาพลาดได้ ถ้าใครไม่ อุ้ม และอุ้มชูก็กลับมาสิเป็นคู่กับไอ้ขุน พี่จะคอยล้างเท้าแม่เจ้าประคุณจะอยู่รวมเนื้อตระกูลชิดไกล ยกให้คนอื่นเขาอายก็ตามใจเสียเอา ยกให้ฉันเอา ฉันไม่อาย
พี่ขุน
ไอ้คุณ
จะมากไปแล้วนะ
อ้าวอ้าว
มาเอาอะไรแล้วฉันเล่า
ก็กูรักของกูอ่ะ
ไม่เอาสมควร เนื้อนวลไปเป็นคู่
อ้า
งั้นเอา
ว
ลูกหมูคืนมา
อีควร ที่ผายลูกหมูกูขายไปแล้ว
เอาหมูมาเลย
เหลือแต่ลูกหมามึงจะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาสมควรเนื้อนวลไปเป็นคู่ งั้นเอาลูกหมูคืนมา
ไม่มีหรอก
ไม่รักข้า สงสารข้ายายสร้างปัญหา ไว้ให้ ไม่เอาสมควร เนื้อนวลไปเป็นคู่มันหลอกให้ขายลูกหมู ทำไม
อ้าว
ปล่อยมันไปเถอะ
ไม่ใช่เรื่องของมึง
จ้า
อีกครั้ง
เสียดายหมู
เร็วลึก
เฮ้ย ใจเย็นๆนะ
อีกครั้ง
ฉันขอโทษ
อีลูกเลว แทนที่มึงจะเป็นยาหอมชโลมใจแม่ แต่มึงเป็นได้แค่ยาพิษเท่านั้นแหละอีกครั้ง ผีหาซาตานตนใด มันสิงใจมึง ถึงเลวได้ขนาดนี้ อีกครั้ง
ฉันขอโทษ
ถ้าจิตใต้สำนึกของกูยังไม่เห็นว่ามึงเป็นน้อง กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้แหละ
ใจเย็นนะพี่ ยังไงก็พี่น้องกัน ถ้าพี่ไม่ให้มันอยู่ที่นี่ให้มันไปอยู่บ้าน
หุบปาก
เออไอ้เจ้าของหมูมึงกระทืบ
กูอยากจะรู้ มึงก็รู้ว่าแม่รักมึงแค่ไหนอะ
ฉันขอโทษ
กูคอยสั่งสอนมึงมาตลอด
ช่วยด้วย ช่วยด้วยนะ
ทำไม กูสั่งสอนน้องกู มึงเป็นเพื่อนกูเลยแท้ มึงออกรับแทนทำไม
ช่วยด้วยนะ
มันไม่ใช่เรื่องของมึงไอ้เติ้ล ออกรับแทนทำไม
เชื่อไหม ไอ้เฮียเนี่ยแค้นที่นั่นมีผัวเชื่อ
เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องของมึงนะ ถอยไป น้ำตาอย่าไหล
อย่าร้องนะ
ปากอย่าสั่น อย่าร้องนะ มึงอึบเลย อึบ เอามืออุดปาก
อีกข้าง น้ำค้าง ถ้ามึงขึ้นมาตรงนี้กูถีบมึงจริงๆนะ อย่าเด้อให้กูอยู่ก็ที่ดีของกูแหละ
ไอ้เติ้ล มันไม่ใช่เรื่องของมึง ไปไหนก็ไป
ครับ
ค้าง
ช่วยฉันหน่อย
ค้าง
พี่พา
ค้าง
ช่วยหน่อย
ทำไม
มึงก็รู้กูรักศพ เดี๋ยวกูก้มก่อนเด้อเพราะว่าเผื่อเขาตีพิษไปโดนศพ
ไอ้คุย
ช่วยหน่อยนะ
กูจะสั่งสอนน้องสาวกูเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของมึง มึงใส่หาเรื่องทำไม ฮะ มึงออกรับแทนทำไม มึงเป็นอะไร
อะไร
มึงส่งเสริมให้คนทำชั่วทำเลวเหรอมึงเป็นอะไรกูสั่งสอนน้องกูมึงออกรับแทงทำไมอ่ะ
ช่วยหน่อย
อีกครั้งมึงไปไหนก็ไปปะ ปะ
ฉันกลัวแล้วพี่ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เลว กูอยากจะฆ่ามึงนักนะอีกครั้ง
ใจเย็นพี่
โอ้โห โอ้ กราบเรียนพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส
พี่
ขึ้นทอดผ้าบางสกุลหนึ่งลูก ขอเชิญครับ
นัตถิกัมมัง สัพพะพลัง แรงกรรมใดเล่าจะสู้กับแรงกระเด้านั้นไม่มี
หลวงพ่อ กระเด้ากระเด้ากระเด้าหมายความว่าไงหลวงพ่อ
มันเป็นภาษาเขมรโยม
อ๋อ
อาตมาเป็นพระเขมร
อ๋อแปลว่าร้อน
กระเด้านี่แปลว่าร้อน
อ๋อ
อาตมาเป็นพระมาจากสุรินทร์
หุบปาก
อ๋อร้อนนี่กระเด้า
อาตมาได้ปัจจัยแล้วกลับวัดก่อนโยม
เดี๋ยว
ช่วยหน่อยจ้า
จะยื้อแย่งฉุดกระชากอะไรนักหนา เดี๋ยวอาตมาจะสึกเดี๋ยวนี้แล้วแม่บัวพรม
ช่วยหน่อยจ้า
หลวงพี่ หลวงพี่ sit down
อะไรนะ
Sit down
No I ไม่เคย sit down เคยแต่ sit bed
ให้นั่งลงไง
ฮะ
นั่งลง
อ๋อ sit นั่ง
แม่
ทำไม เป็นพระนี่ไม่อยู่ส่วนพระ
อ๋อมั่ง
อ๋อแบบว่ามังอย่างเงี้ยเหรอ
พระนี่
มั่ง
พระมังอ๋อแล้วพระถ้าพระนอน
ง่วงมั้ง
แล้วพระกินอ่ะ
หิวแล้วมั้ง
แล้วพระตายล่ะ
โอ้ มรณภาพแล้วมั้ง ไอ้พ่อมึงมาใกล้ๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ศพมันกระซิบผมว่าวันนี้เขาจะจ่ายมันจักบาท แม่งตายเลยยังห่วงกระตังอีก
ก็ได้
หลวงพี่ ฉันจะสอนน้องฉัน มันไม่ใช่เรื่องของหลวงพี่
เอาแล้ว ยุงยุงยุงหลวงพ่อ
ค้างหนีไปสิค้าง
แม่ว
อาตมาขอเดินธุดงค์
ค้างหนีไปค้าง
อีกครั้ง
แม่จ๋า
อ้าว อ้าว แม่ผวาเลยเห็น อ้าว
เออเดี๋ยวผี
เอาเฮ้ยอีกครั้งมึงอยู่ตรงไหนทำไม
ผี
ศพยังกลัวเลย
แม่
ผีตายในเรื่องตาย
นาง
ไปไหนอะตายจะหนี
นาง
เฮ้ย ไป
โอ้ย ผีกันไหนแม่งกลัวโดนตี
แม่
ผีก็กลัวได้
ทำไมเป็นผีแล้วเนี่ย ไม่อยู่ส่วนผีไม่ยุ่งกับ
พี่
เอาตายก่อน แม่ผีผวาด้วยนี่
ฉันถาม มายุ่งเรื่องของคนทำไม มันไม่ใช่เรื่องของแกนะ
เอาทั่ว
โยมนั่นแม่โยมนะ
โอ้
อาตมาคิดว่าแม่โยมคงหลับไม่สงบหรอก ผีมันกลัวพระโยม
โอ้ปาก ฮะมานี่มา
เอ้า นี่พระนะโยม
มานี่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  มานี่
ไปอยู่พี่ไปอยู่บ้านพี่
นี่มานั่งมานั่งนี่มานั่งนี่มานี่
เรียกเป็นเพื่อน โอเค
บอกว่าเป็น
หลวงพ่อจีวรจะรุดทำดีๆ
นี่ ลักษณะจะติดใจหากูไปเล่นสักงานไหมล่ะโยม
โอ้ยพี่
ทำไมเรียกกูจังเลย
คือถ้าเป็นอย่างนี้นะฉันไม่กล้าตีหรอก
ทำไม
เพราะเขาเป็นพระใช่ไหมล่ะ
โอเค
งั้นต้องแบบนี้เอาไป
เอ้ยทำไมถอดยังล้านอยู่เลยวะเนี่ย
แถวนี้แหละไม่ใช่พระแล้ว
โอเค
มึงพระปลอม
โอ้ไอ้หาดีหวังจะไปอยู่กับบารมีมึงไปแล้ววรตออยู่ไง
เออไอ้ป้
ไม่ใช่ไป
อมันยังทิ้งดอกไม้ไปกูเลย
ได้ไปอยู่บ้านมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดตัวใหม่ไปตัวเก่าต้องออก
เอ๊ะเดี๋ยวถ้ามีตลกเพิ่มเลยตัวเก่าต้องออก
ตัวเก่าต้องออกเลย
จริงเปล่า
จริง
ไอ้กบ
อะ
วรตอเขาขาดมึงไม่ได้ แต่ดอกไม้เขาขาดกูได้
พูดเองนะ พูดเองนะ
อีกครั้ง
เดี๋ยวไม่ต้องถึงมือพี่หรอก แหม เกาะแน่นอยู่นะ วิมันไม่บานอะเจ็บปะ
นุ่นพี่รักเอง
เฮ้ย
รักใครนะ
รักเอง
พวกมึงอะตลกกันเกินไปแล้วนะ
โอ้ยจริงจังว่ะมันจริงจังเว้ย
กูเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย
ทำไม
ไม่ไหวเพราะว่าเล่นลิเกเหรอ
มึงมีเบอร์สอนรักไหมกูถามว่าเลิกกี่โมงเนี่ย
ไม่สอนรักคนที่ดูสอนรักมี3ประเภทนะคนที่อยู่ยันสว่างพี่นุ
มีใครมั่ง
ทำไม
ประเภทแรกคือรัก FC สอนรัก FC น้องนุ่นอยู่ยันสว่าง
ถูกต้อง
ประเภทที่ ประเภทที่สองนี่คือ
ใช่ใช่
เพราะอันเนี้ยเป็นครั้งแรกผมที่เล่นดึกขนาดนี้
โอ้
แล้วกูพูดเลยว่าครั้งสุดท้าย
ไม่
ทำหน้าเหมือนไม่อยากเล่นนะ
ไม่
อะไรนะ
เป็นครั้งสุดท้ายไม่ได้
เพราะอะไรวะ
จะไม่เล่นได้ยังไงคณะพ่อตาตัวเอง
โอ้ย
และ กูรู้ว่ามึงเลือกไม่ได้มึงเสียใจเพราะมึงไม่อยากเล่นใช่ไหมล่ะเหมือนกูแหละ
มึงคือมึงไม่อยากเล่นใช่ไหมล่ะ
ไม่อยากเล่น
เพราะว่ามันเลิกดึกเหรอ
อีนั่นมีผัวแล้ว
อ๋อที่มึงเป็นอย่างเงี้ยคือมึงเป็นเล่นๆ
ฮะ
ที่มึงเป็นอย่างเงี้ยมึงเป็นเล่น
แหมมึงก็แค่หน้าโรงหลังโรงก็เหมือนกูนี่แหละนิ้ว แหม ให้พูดไหมล่ะ
ทำไมครั้งสุดท้ายจริงๆใช่ไหม เอายังไง เคลียร์กันไปเลยหน้าเวทีพูดเขาให้ได้ยินไปเลย
เอาเท่แกเอาเท่แกเอาเท่
เอาเลย
หลวงพ่อ
ไปคุยกับเขา
เอายังไง
หลวงพ่อใจเย็นไอ้นั่นกำลังโดนซักอยู่
เมื่อกี้บอกเขาแล้วว่าครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นหน้าเวทีรุ่งฟ้ากฤษดาก็ไม่มีนุ่นเนชนกแล้ว
อ้าว
ฟังกูดิ มึงฟังกูก่อนได้เปล่า กูบอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยหมายถึงว่า เลิกตี 3เนี่ยครั้งสุดท้ายแต่ถ้าเล่นครั้งต่อไปเลิกเที่ยงวัน ครั้งหน้าไง
เฮ้ยทะเลาะกันอย่างนี้กูกลับที่เดิมกูเลย เดี๋ยวหายดูอนาคตกูลิบหลีเลย
ยังอยู่อีกนาน
อีกครั้ง
พี่คาม
มึงเนี่ยมันเลวนะ กูทนเห็นหน้ามึงไม่ได้กูจะฆ่ามึง
ไม่นะพี่
พี่อย่าทำอะไรเลยพี่ขอร้องอย่าทำอะไรเลยไปกับพี่พี่จะพาหนีพี่ค้างไป อีควร
แบบนี้
กูไม่ได้รักมึงกูต้องพาน้ำค้างหนีไปถ้ามีโอกาสหนีไปเลยนะ ค้างไป
เฮ้ย
ฉันขอแล้วพี่
ปล่อยกู
ขอแล้วพี่ฉันขอแล้วพี่
ไอ้ขุนแหมปล่อยกู
โอ้
พี่ขุนไปด้วยไปด้วยรอด้วย
พระถังซัมจั๋ง